ในส่วนของสถานที่ที่เรานั่งพูดคุยกันวันนั้นนะครับเป็นห้องสมุดบ้านๆน่านๆนะครับน่าสนใจนะครับใครที่ต้องการความสงบกาแฟอร่อยแล้วก็วัฒนธรรมนะครับแล้วก็อ่านหนังสือด้วยนะครับมีหนังสือมากมายนะครับและมีภาพวาดที่เป็นต้นแบบนะครับก็ลองแวะเวียนกันไปที่บ้านๆน่านๆนะครับเราจะส่งเบรกแรกนะครับกับทางด้านครูต้อมนะฮะซึ่งเป็นเจ้าของ ห้องสมุดบ้านๆน่านๆครับเดี๋ยวในเบรกที่2นะครับเรื่องราวของจังหวัดน่านนะครับเป็นเรื่องของเยาวชนครับเดี๋ยวกลับมาครับช่วงนี้ส่งเบรกเลยนะครับพักสักครู่ด้วยครับ
การเป็นห้องสมุดเนี่ยครั้งแรกก็เนี่ยเราเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ขนาดนี้แล้วที่มันก็เติบโตขึ้นตามวันเวลา จาก เป็นห้องสมุดก็กลายเป็นขายหนังสือด้วยขายหนังสือขายกาแฟด้วยขายของจุกจิกด้วยแต่ว่าการจัดกิจกรรมนี้เราทำมาตั้งแต่เริ่มแรกแล้วนับ10 ปีมาแล้วค่ะ
กิจกรรมดังกล่าวคืออะไรครับครู
ทอล์กเสวนาแนะนำหนังสือนะคะ นิทรรศการภาพวาดภาพเขียนนะคะฉายหนังจัดค่ายการ์ตูนค่าย
ฉายหนังด้วยเหรอ
ค่ะฉายหนังเวลาเรามีกิจกรรมเราก็จะมีหนังกลางแปลงเราจะมีจอหนังกลางแปลงฉายผ่านโปรเจคเตอร์ แต่จอไม่ใช่เป็นจอโปรเจคเตอร์นะคะเราเป็นจอหนังจริงๆคือหมายจอผ้าแถบสีน้ำเงินตัวกลางเป็นสีขาวๆเป็นสีขาว
หนังกลางแปลง
ใช่เป็นหนังกลางแปลงใช่ก็จะฉายร่วมกับกิจกรรมที่เราจัดอย่างเช่นค่ายสัมภาษณ์ค่ายสารคดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้ในส่วนประกอบที่มีหนังสือมีสิ่งประดับนี้เอามาจากไหนครับครู
หนังสือนี่เรียกว่าเพื่อนฝูง ความที่เราทำกิจกรรมมาเนาะแล้วก็อย่างเพื่อนฝูงเขาคือเรื่องของเราของเรามันจะถูกนำเสนอในสื่อหนังสือเลยแต่ของเราเป็น บ้านบ้านน่านน่านซึ่งความหมายมันก็แตกต่างจากเขาบ้าน
ร้านกาแฟได้ไหมถ้าร้านกาแฟก็ไม่ได้อีก
แต่ว่าบอกว่าร้านกาแฟบ้านบ้านน่านน่านก็มากันถูกค่ะบอกว่าห้องสมุดบ้านบ้านน่านน่านก็มากันถูก
ห้องสมุดดีกว่าห้องสมุดบ้านบ้านน่าน
ค่ะ ใช่อย่างฝรั่งที่เข้ามาฝรั่งเขาไปที่ไหนเขาจะอ่านหนังสือใช่ไหมคะพอเขาอ่านจบเนี่ยเขาจะแลกหนังสือ เขาก็ search หาห้องสมุด เขาก็ search เข้ามาเจอที่นี่มาแล้วก็เอา มาเห็นก็ชอบเพราะไม่คิดว่าจะเจออะไรแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ความหลากหลายตรงนี้มันนอกจากหนังสือแล้วมีอะไรอีกมีกาแฟ
ใช่มีกาแฟอร่อยมาก
กาแฟอะไรครู
กาแฟสดของดอยมณีพฤกษ์ เราใช้ของดอยมณีพฤกษ์เท่านั้น นะคะแล้วก็เราก็เอามา mix เป็นสูตรของเรา แล้วที่
เป็นสูตรของเราเอง
ใช่คือคำว่าเป็นสูตรของเราคือหมายความว่า กาแฟเขาจะขายเขาก็มีสูตรของเขามาแล้วเนาะเป็นถุงๆกาแฟเม็ดอะค่ะแต่เราก็เอากาแฟเม็ดมา mix มาทำอะไรกันอีกให้มันเป็น รสชาติของเราที่นี่คือ ปกติเนี่ยคนอ่านหนังสือกับคนเล่นฟุตบอลนะ ส่วนหนึ่งก็เป็นคนเดียวกันเลยนะอย่างคุณวรพจน์พันพงษ์เนี่ยคุณวรพจน์พันพงษ์ที่เป็นนักเขียนที่ทำงานเนี่ย เวลาในยุคที่เขาอยู่สำนัก สำนักต่างๆที่เขาทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนออฟฟิศอ่ะเขาก็มีนัดเตะฟุตบอลกันแล้วเขาก็อ่านหนังสือด้วยใช่ครับ
เออ เออแขนงเดียวกัน
มันเป็นใช่มันถือว่าอยู่ในกลุ่มเดียวกันมันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งมันเป็นสิ่งที่แบบ
เออ เออ
enjoy ค่ะแล้วก็สุขภาพด้วยมันสัมผัสกันน้องๆคนนี้เขาก็เล่นกีฬาเล่นฟุตบอลอะไรกัน
เออเออ เออ
ก็
ดนตรีกีฬาศิลปะ
ใช่ ใช่ค่ะ
น่าจะใช่ประมาณนี้นะครูนะ
ใช่ใช่ค่ะค่ะ
เออ
เวลากูจัดกิจกรรมก็จะมีดนตรีด้วยแหละตอนนี้เราเหลือพอเขาทำนั่นไดอะล็อกใช้กันใช่ไหมเรายังกะว่าอีกหน่อยเราจะจัด
หมดเดียว
ฟุตบอล
อืม
สนามเทคนิคใกล้ๆนี่
นี่ไงโรงเรียนนี่ไงข้างหน้า
ใช่ค่ะใช่ค่ะเอา
เตะฟุตบอลเสร็จแล้วก็เข้ามากินกาแฟ
ใช่ ส่วนกลางกับท้องถิ่นปะทะแข่งกันสักหน่อย
เออ
ขอให้เธอจงเข้มแข็ง ขอให้เธอจงสู้ต่อไป แม้ เส้นทางลำบากยากเย็นเพียงใดมืดแค่ไหน ยังมีแสงไฟปลายทาง จับมือ กันไว้และไปด้วยกัน เส้น